สวัสดีครับผม ออกไปหาคนกินเที่ยวครับ วันนี้มีเมนูมานำเสนออีกแล้ว นี่ครับ กะว่าจะทำนึ่งปลาทับทิมครับผม ปลาทับทิมซื้อมาสดๆครับ อันนี้ 90 บาทครับ ประมาณนี้ครับ เต็มจานเลยทีเดียว น้ำจิ้มเด็ดๆ ผักเยอะๆ ประมาณนี้แหละครับ ผักนี่ได้มาจากบ้านพี่ติ๊กครับผม <coughs> พี่ติ๊กครัวบ้านสวนครับ คือเขาให้มาเยอะมากเลยนะ ก็เป็นน้ำใจเล็กๆน้อยๆครับ เขาปลูกเองครับ เป็นสวนของเขาเอง ก็หลังจากที่กลับมาจากชลบุรีครับ กลับมาจากไปเที่ยวที่จันทบุรี แล้วก็มาแวะที่บ้านพี่ติ๊กนะ ได้ผักมาเยอะมากครับ มาดูกันว่าได้อะไรบ้าง ได้มาเป็นถุงเลยครับนี่ มะเขือเทศนะ มีผัก มีบวบ มีโอ้โหเยอะแยะเลยครับ ดูขึ้นช่ายครับผม ขึ้นช่ายนี่เขาปลูกเองนะ นี่ครับ ขึ้นช่ายนี่ซื้อที่กรุงเทพนะ 10 บาทได้ประมาณ อย่างเงี้ย อันเนี้ยถือว่าเยอะแล้วนะ ที่กรุงเทพนะ 10 บาท เนี่ย อันนี้แค่ต้นเดียว นี่เขาให้มาเป็นถุงเลยอ่ะ มีมะเขือเทศด้วยครับ ผักชีลาวก็มี มะเขือเทศ ผักชีลาว มะนาวก็มีมาครับ นี่โหได้เยอะมากครับ นี่ขนาดมะเขือนี่แบ่งเพื่อนไปกินแล้วนะ นี่ แบบยังเหลืออีกเยอะครับ เนี่ย เต็มเลย ประมาณนี้อาจจะกินไม่หมดครับ แต่ก็จะพยายามแช่ตู้เย็นไว้เนาะ แล้วก็ ผักพวกนี้ก็ได้มาจากบ้านพี่ติ๊กทั้งนั้นเลย ผมก็จะ <laughs> มาทำเนี่ย นึ่งปลาทับทิมครับ ตัวนี้ตัวใหญ่อยู่เหมือนกันนะเนี่ย ผมคิดว่าเนื้อแน่นๆเลยครับ นี่ เพิ่งซื้อมา อันนี้ซื้อมานะ โห เนื้อนี่แน่นๆเลยเนี่ย ไปดูครับว่าเมนูวันนี้ จะออกมาหน้าตาเป็นยังไง ต่อไปก็จะราดด้วยเครื่องเทศเลยครับ ที่ผมตำไว้นะเมื่อกี้ ข่าตะไคร้ใบมะกรูด กระชายครับ แล้วก็ผมก็ปรุงรสด้วย น้ำมันหอยนะ รสดีครับผม น้ำตาล ราดลงไปในตัวปลาเลย ประมาณนี้ฮะ จานใบนี้ก็จะลงซึ้งไปกับปลาพร้อมๆกับปลาเลยครับ จริงๆอ่ะใส่ยัดท้องก็ได้นะ ยัดท้องปลาก็ได้ครับ แต่ว่าผม เอาแบบว่าให้มันกลิ่นมันหอมครับ จะได้ประมาณนี้ฮะ ก็ลงหม้อไปเลย ลงซึ้งไปเลยแล้วกันนะ โอเคครับ หม้อผมก็เดือดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ปลาก็ลงไปเลยครับ ผมจะเอาลงทั้งจานเลยนะ เพราะว่า ให้น้ำของปลาเนี่ย ลงในจานครับ แล้วก็น้ำที่ของปลาเนี่ยนะ มาใส่น้ำจิ้มครับ มันจะเด็ดมากเลย คราวนี้ก็ปิดฝาครับ ไปตำน้ำจิ้มรอได้เลยครับผม แต่ตอนนี้ผมยังไม่ได้เอาผักใส่นะ เดี๋ยวมีผักตามไปครับ รอให้ปลาสุกก่อน ปิดฝาไปเลย วันนี้ใช้ หม้อไฟฟ้านะ กระทะไฟฟ้าครับ เพราะว่า <laughs> ผมไม่มีซึ้งที่จะนึ่งกับ พวกเตาแก๊สอะไรพวกนี้ เอาแบบนี้ไปก่อน นี่ครับน้ำจิ้มผม มีกระเทียม4กลีบนะครับ พริกประมาณ6เม็ดครับผม ปรุงเครื่องลงไปเลย อูมามิหมดพอดี น้ำตาลครับ ตามด้วยมะนาว มะนาวลูกหนึ่ง ใส่หมดเลย น้ำเยอะมากเลยมะนาว นี่ครับ ที่เหลือก็จะเป็น น้ำปลานะครับ แล้วก็โอเคครับ ก็ต่อเลยแล้วกัน นี่ โคครับที่เหลือเนี่ยก็จะเอาน้ำของปลานะ ที่ผมบอกเมื่อกี้ฮะว่า ในจานที่ใส่ปลานะ ก็จะ เอามาใส่ในน้ำจิ้มเนี่ยฮะน้ำจิ้ม จะเป็นสูตรน้ำจิ้มซีฟู้ดนะวันนี้ ผมจะลองดูครับ มันก็น่าจะโอเคอยู่นะ แล้วมาดูปลาผมครับ เป็นไงบ้าง อู้ ใกล้ได้ที่แล้วครับ เนี่ยครับ น้ำจะออกมาจากตัวปลาที่ผมบอกนะฮะ เนี่ยจะเอาน้ำเนี่ยไปใส่ในน้ำจิ้มอีกทีนึง เนี่ยมันจะออกมาเยอะมากเลยครับน้ำ อันนี้ผมไม่ได้ใส่น้ำเลยนะคือใส่น้ำแต่ข้างล่างครับ แต่ว่า เวลาไอน้ำอะไรพวกนี้มันหยดลงไปแล้วก็จะมี ออกมาจากตัวปลาด้วยครับ จะประมาณนี้ฮะ หลังจากที่ปลา สุกแล้วนะ ก็ใส่ผักลงไปเลยครับ ตามใจต้องการนะใคร ทานผักอะไรบ้างก็ใส่ลงไปครับในนี้เป็นบวบที่ได้มาจากบ้าน พิติกนะ ใส่บวบไปครับ ผักกาดขาวครับผม ใครชอบทานผักก็ใส่เยอะๆได้เลยครับ คราวนี้ ถ้าใส่ผักพร้อมกับปลาเนี่ย ผักจะเละครับ ผมเคยทำแล้วมันจะไม่อร่อย แมงลักครับ นี่ใส่ลงไป ประมาณสัก 5-10 นาทีครับ ผักเนี่ย แป๊บเดียวสุกครับ มีถั่วนิดหน่อยครับ <laughs> ใส่ลงไป นี่ครับ ใส่ผักลงไปแล้วเนาะ แป๊บเดียวสุกครับ 5 ถึง 10 นาทีเท่านั้น น่าจะประมาณ 10 นาทีแหละครับ เพราะว่ามันมีบวบด้วย บวบนี่ประมาณ 10 นาทีก็สุก ขอเช็คหน่อย นี่ ผ่านไปประมาณ 5 นาทีครับ ผักทุกอย่างสุกหมดแล้วนะ แต่ว่าบวบเนี่ยจะสุกช้านิดนึงครับ ผมลืมเอาลงไปก่อน แต่ก็รออีกสักประมาณ 5 นาทีก็น่าจะสุกแล้วแหละ เนี่ย ให้ใยบวบข้างในให้มันเป็นใสๆนะ สุกเลย แต่ถ้ามันเป็นขาวๆอยู่เนี่ย ยังไม่ได้ครับเนี่ย ยังไม่ได้ที่ เพราะว่า เดี๋ยวผมเอาช้อนให้ดู เนี่ยครับ ถ้าบวบมันจะ ไอ้ตรงข้างในเนี่ย ถ้ามันยังขาวๆอยู่เนี่ย มันแสดงว่ามันยังไม่สุกครับ ให้มันรอให้มันใสๆนิดนึง นั่นแหละ ถือว่าสุก เนี่ยมันอีกนิดเดียวครับเนี่ย เพราะว่ามันยังขาวๆอยู่ไง สักแป๊บหนึ่งสุก เนี่ยฮะ เนี่ย ถ้ามันใสๆนะ จะสุกเลยครับ แป๊บเดียว นี่ไงครับ เวลาบวบที่มันสุกแล้วนะ มันก็จะเป็นแบบเนี้ย ใสๆครับ อันนี้เป็นคือเป็นเม็ดมันนะ เม็ดของบวบครับ นี่จะเป็นใสๆนะ คือสุกแล้ว โอเค นี่ไงครับ นึ่งปลาของเราก็จะออกมาประมาณนี้ครับผม มาสิครับ มาทานด้วยกัน น้ำจิ้มอยู่ไหน นี่ น้ำจิ้มเด็ดๆครับ ข้าวสวยล่ะ ข้าวสวยร้อนๆก็มี จัดไป มาสิครับพี่น้องจ๋า โรยต้นหอมลงไปหน่อย อุ้ย หก นี่ครับ มาครับผม เนื้อฉ่ำๆ เนื้อฉ่ำๆ โอ้ย มาครับพี่น้อง ขอบคุณมากเลยครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ